เมื่อชีวิตของสาวน้อยบ้านนอกต้องเข้าเมืองกรุง และได้จับพลัดจับผลูมากลายเป็นผู้จัดการวงไอดอลอนิเมะที่สร้างมาจากเพลงชื่อดังของ HoneyWorks กับ Heroine Tarumono คิราวาเรฮิโรอินโตไนโชโนโอชิโกโตะ เรื่องราวของซูซูมิฮิโยริเด็กสาวบ้านนอกที่ถนัดการวิ่งเอามากๆ โดยเธอนั้นได้ย้ายมาเรียนต่อที่โตเกียว ที่โรงเรียนซากุระกาโอกะ เพื่อไล่ตามความฝันตัวเองที่อยากเป็นนักกีฬา และเมื่อเธอได้หางานพาร์ทไทม์ทำเพราะอยากแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ เธอก็ได้ไปสะดุดกับค่าแรง หนึ่งพันห้าร้อย เยนต่อชั่วโมง ทำให้เธอได้มาสมัครงานเป็นผู้จัดการไอดอลฝึกหัดของวง Live Live ไอดอลดูโอสุดหล่อเท่ที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอซะงั้น นี่จึงเป็นเรื่องราวการเก็บความลับของฮิโยริและการดูแลไอดอลหนุ่มทั้งสอง โดยการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้ก็จะดำเนินผ่านตัวฮิโยริเป็นหลัก ซึ่งเราก็จะได้เห็นความพยายามของน้อง ทั้งความสัมพันธ์ของเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ และการทำงานและเก็บความลับในฐานะผู้จัดการไอดอลฝึกหัด รวมไปถึงความฝันที่อยากเป็นนางเอก และมีเจ้าชายเป็นของตัวเอง
うちの新しい学園生活スタート。
ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ว่าเรื่องนี้นี่จะโฟกัสที่ฮิโยริเป็นหลัก ฉะนั้นนี่จึงเป็นอนิเมะไอดอลที่เรื่องไม่ได้โฟกัสที่ตัวไอดอลมากขนาดนั้น โดยทางด้านตัวละครก็ยกทัพมาจากเพลงในชื่อเดียวกันเลย อย่างเพลง Heroine Tarumono โดยเริ่มที่นางเอกของเราอย่างซูซูมิฮิโยริ สาวน้อยที่ชีวิตผกผันต้องมากลายเป็นผู้จัดการไอดอลฝึกหัดให้เสียงพากย์โดยคุณมินาเซอิโนริ ผู้เคยให้เสียงพากย์เรมจากรีซีโร่มาให้เสียงพากย์สาวน้อยสู้ชีวิตคนนี้ ตามต่อด้วยไอดอลหนุ่มโซมยะยูจิโร่ พากย์โดยคุณยูชิยามะโคกิที่เคยพากย์มิยามุระอิซึมิจากโฮริมิยะมาให้เสียงพากย์เป็นไอดอลหนุ่มจากวง Live Live เพื่อนร่วมชั้นของฮิโยริ ด้วยความที่เป็นที่ชื่นชอบในหมู่สาวๆ เขาจึงพยายามทำให้ตัวเองนั้นสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ แต่เอาจริงๆ เขานั้นเป็นคนชอบพูดถากถาง และชอบมีปากเสียงกับไอโซที่เป็นเพื่อนร่วมวงอยู่เสมอ แต่ถึงกระนั้น เขาก็มองว่าไอโซเป็นไอดอลที่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ตามต่อด้วยเพื่อนร่วมวงที่เรากล่าวไปข้างต้นอย่างชิบาซากิไอโซ ไอดอลวง Live Live เพื่อนของฮิโยริและยูจิโร่เป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องผู้หญิง แต่ถึงกระนั้นเวลาที่ต้องแสดงต่อหน้าแฟนๆ เขาก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะทะเลาะกับยูจิโร่ แต่นี่ก็เหมือนกันที่เห็นว่ายูจิโร่ไม่เป็นสองรองใครในเรื่องไอดอลแน่นอน พากย์โดยคุณชิมาสกิโนบุนากะ ผู้เคยให้เสียงพากย์ยูโน่ จาก Black Clover มาปลดปล่อยประกายแสงให้กับไอดอลชายคนนี้ ตามต่อด้วยเพื่อนร่วมชั้นของฮิโยริอีกสองคนอย่างนากามุระจิสุรุเป็นคนดูเงียบๆและจริงจัง แต่เวลาพูดสิ่งที่ชอบ เธอนั้นก็กลับพูดเร็วและคล่องปือเลยทีเดียว ให้เสียงพากย์โดยคุณฮายามิซาโอริ ผู้ให้เสียงพากย์ยอฟอร์เจอร์จาก Spy Family ต่อด้วยตัวละครเพื่อนอีกคนของฮิโยริอย่างฮัตโตริจูริ เพื่อนร่วมชั้นของฮิโยริที่มองเห็นว่าฮิโยริมีปัญหากับโรงเรียนใหม่ จึงได้เข้าไปเป็นเพื่อนกับเธอ เป็นสาวแก้วสุดแสบที่ร่าเริง และคอยเอาใจใส่คนอื่นอยู่เสมอ พากย์โดยคุณซากุระอายาเนะผู้เคยให้เสียงพากย์นาคาโนะยศบะจากเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านอกจากนี้ยังมีตัวละครอื่นๆจาก HoneyWorks อีกมากมาย ทั้งวงไอดอลหนุ่ม Full Turtle โฟร์ ที่เราเคยเห็นเขาประกอบ เอ็ม วี ของฮิโยริมาแล้ว จากเวอร์ชั่นเพลง แต่ตอนนั้นน่ะมาแค่เป็นป้ายนะ และสองพี่น้องอย่างโมนาและเซนา มาร่วมสร้างสีสันให้กับอนิเมะเรื่องนี้ มาทางด้านทีมงาน staff กันบ้าง โดยจะได้โปรดิวเซอร์อย่างคุณไซโต้ชุนสุเกะ ผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับอนิเมะที่โด่งดังมามากมาย ทั้งอาโนฮานา ดอกไม้ มิตรภาพ ความทรงจำ และชิกัสึวะคิมิโนะอุโซะเพลงรักสองหัวใจ โดยจะได้ผู้กำกับอย่างคุณฮาชิโมโตะโนริโกะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่เขาคุมบังเหียน กำกับอนิเมะด้วยตัวเอง ส่วนทางด้านสคริปต์ก็จะได้คุณนาริตะโยชิมิ ผู้เป็น series composition จากเรื่องเซนไปกะอุไซโคไฮโนะฮานาชิ มารับผิดชอบเรื่องบทในเรื่องนี้ โดยทางด้านดนตรีก็จะได้ HoneyWorks ร่วมกับคุณเฮียวกะโมเอะมาสร้างสรรค์ดนตรีประกอบในเรื่องนี้ โดยจะได้สตูดิโอเลดิวสตูดิโอที่เคยสร้างการ์ตูนยูริสุดเบาสมอง อย่างยูรุยูริ มาสร้างสรรค์ความน่ารักของฮิโยริจัง และผองเพื่อนในเรื่องนี้ โดยเพลงเปิดก็จะได้วงลิฟลิฟมาร้องให้กับเรื่องนี้ โดยจะใช้ชื่อเพลงว่าจูเลียตส่วนเพลงปิดจะใช้ชื่อว่าโตเกียวซันนี่พาร์ตี้ที่จะขับร้องโดยฮิโยริและเพื่อนสาวทั้งสองคนของเธอ แล้วฮิโยริจะทำงานผู้จัดการไอดอลพร้อมๆกับไล่ตามความฝันที่อยากเป็นนักกรีฑาได้หรือไม่ ก็ไปเอาใจช่วยน้องได้ ในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ที่แพลตฟอร์มไหนก็ต้องรอลุ้นกันอีกที และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณชอบเพลงไหนใน HoneyWorks มากที่สุด และถ้าคุณชอบสกู๊ปอนิเมะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมที่ KiAnime ที่เดียวสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน